สวัสดีครับโปรลุงอ่ำนะครับวันนี้มามีกิจกรรมตีกอล์ฟกับลุงนะครับที่สนามกอล์ฟ Royal Hill จังหวัดนครนายกซึ่งสนามกอล์ฟแห่งนี้เป็นสนามกอล์ฟที่ลุงแบบ รักมากหนึ่งในดวงใจทำไมถึงรักเหรอครับเพราะว่าเป็นสนามกอล์ฟที่อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติห้อมล้อมไปด้วยหุบเขาและต้นไม้แบบต้นไม้พื้นที่อ่ะและสนามเขาก็ออกแบบไป18หลุมเนี่ยให้มันใกล้ชิดอยู่กับธรรมชาติบางหลุมมีลำธารไหลผ่านเดี๋ยวพาเข้าไปดู ตอนนี้ก็อยู่บริเวณแท่นทีของสนามกอล์ฟ Royal Hill ครับมาดูก่อนบรรยากาศสนามเป็นยังไงบ้างดูสิครับรอบล้อมไปด้วยขุนเขานะครับนี่เขาใหญ่นะครับผมว่าไม่ใหญ่แต่เขาว่าใหญ่ นะ ชายล้วนรุ่นที่4ครับผมพร้อมแล้วเดินทาง ตีกอล์ฟกับลุงอามเชิญครับผม ยูก็ได้ไปนำเพื่อนคนสนิทนะครับมากระซวกไส้ลุงอ่ำนะครับที่กอล์ฟครับผม ยอดเยี่ยมโอ้โห เยี่ยม รอสายรอเข้ามาโอเคทุกคนปลอดภัยตีกอล์ฟกับลุงอ่ำ Royal Hill มีความสุขทุกครั้งครับที่ได้เดินทางมาเล่นกอล์ฟที่นี่ อยากให้ทุกท่านได้มีความสุขแล้วก็ได้มีโอกาสมาเล่นกอล์ฟที่ Royal Hill จอห์นรามของเราพี่ฟิวออกมาดีนะ โอเคแฟร์เวย์ พี่น็อตครับผมพี่น็อตนี่เป็นสายธรรมะนะครับปฏิบัติธรรมเป็นประจำครับ ธุดงค์ฮะ ช็อต3แล้วอันนี้ โอเครอดออกมาไม่รอดอ่ะ ไม่เป็นไร สำหรับลุงอ่ำก็ตีเข้าไปดำปีเลยครับ น่าจะได้เบอร์ดี้แล้วแหละขอเฮอะหลุมหนึ่งได้เบอร์ดี้จ้า ดีเลยไปหน่อยเลยไปหน่อยโอ้พัดสนุกเหรอตรงนั้น ขึ้นมาขึ้นไป on ไป เข้าท่า เข้าท่าเข้าท่าเข้ามา on ก่อนโอเคได้พัด ยอดเยี่ยมไปเลยครับเบอร์ดี้ เยี่ยมมาก เยี่ยมมากพี่โล บันเทิงของแท้ ครับ มาอยู่ในตำแหน่งนี้ได้ต้องโทษกรรมตัวเองที่ก่อไว้อย่างเดียวเลยนะครับ โอ้ยากมาก ต้องนิ่งขนาดไหนสมบารมี ขวา
ไม่มีใครเล่นด้วยแล้วเพื่อนก็
เต็ม ว้าว ต้องมาสักครั้งหนึ่งครับนักกอล์ฟครับ พอมาแล้วก็จะมาเรื่อยๆเลย และนี่ก็คือหลุม Signature Hole ของสนามกอล์ฟ Royal Hill นะครับผมหลุมนี้เป็นหลุมพาร์ 5นะฮะ ตีมาวางช็อตที่ 2 ตรงนี้เพื่อขึ้นช็อตที่ 3 ให้ได้ แต่ก็ต้อง คิดไว้นะครับว่าอย่าเข้าใกล้ต้นก้ามปูให้มากนัก ให้เหลือประมาณสัก100 หลาจะเป็นดีที่สุด แล้วตีขึ้นกรีนง่ายกว่า อันนี้เข้ามาลึกเกินไปเหลือ 90 หลาถึงธงโชคดีเป็นธงหลัง เต็มข้อเลยเอ้ย มันเป็นเช่นนี้เองฮะ เขาก็จะตีเข้าง่าม แล้วเลี้ยวเข้าหาธง
เขาจะวิ่งเข้าหาธง
ครับผม เข้าง่ามนะครับ ครับ อะไรนะฮะ
ไม่เราไปทางเลียด
ไปอ๋อครับครับ
เพราะว่าเราคำนวณแล้ว
ง่ามล่าง
ง่ามล่าง
โอเคครับผม
เพราะถ้าง่ามบนมันจะเสี่ยงเกินไป
ไปไปเถอะไป
สวัสดีวันแห่งความสุข
ผมรักนายครับโบกี้ได้ครับ ขอบคุณครับ
เราได้เท่าไหร่
โอ้พลาดนิดเดียวถึงโบกี้ถึง double ได้ครับหลุมนี้ Signature Hole Royal Hill ระวังอย่าให้ลึกถึงต้นก้ามปูนี้นะครับ วางช็อต2
ก็คือ
เยี่ยม
อื้อหือเต็มเหนียว
หลุมนี้
แบบนี้อย่าไปลง
450 หลา เล็งขวาไว้ดูขวาไว้ อยู่ ช่วงเย็นๆลมตึงครับ แต่ก็สนุกเป็นไงบ้างครับพี่ก๊อฟ เมื่อกี้
สนุกมากครับพี่
สนุกเนอะกรีนที่นี่เป็นไงบ้างครับ
ครับผม โอ้โหโคตรยาก
<laughs> บรรยากาศดีในการเล่นแต่กรีนก็ต้องทำใจหน่อยแต่ก็สนุกดีครับผ่านที่นี่ไปได้ผมขอบอกเลยว่าเล่นที่ไหนก็ง่าย อ้าวประเทศบุตรมาม่ามาแล้วครับผ้ม
โอ ย
เป็นไงบ้างครับพี่น็อต
สนุกมากครับ
สนุกนะ สนุกนะ
ได้ไหมโอ้ยแล้วบรรยากาศ
นะ ขอให้มีความสุขแล้วเดี๋ยวเราไปดื่มด่ำกับที่รีสอร์ทนอนค้างกันคืนนี้
ได้ครับ
แต่กว่าจะนอนได้เดี๋ยวรู้เรื่อง
จัดไปครับ
ครับผมพี่คิว เป็นไงบ้างครับ
โคตรชิลเลยครับผม
ชิลมาก คุ้มค่ากับการพักผ่อน
คุ้มค่ากับการพักผ่อนมากๆครับผม
เอ๊ะทำไมหมดเรี่ยวหมดแรงขนาดนั้นสะเงาะสะแงะครับ
พูดได้เหรอ
ไม่น่าถาม
พูดได้เหรอ
พี่โด ดีพี่โด แล้วก็เดินทางมาถึงที่สิ้นสุดนะครับคือหลุม 18 แต่ยังไม่สุดท้ายเพราะว่าพรุ่งนี้ยังมีอีกวันที่จะต้องเล่นกับรุ่นที่ 5 นะครับวันนี้เสร็จรุ่นที่ 4 ไปแล้วเดี๋ยวเราไปพักกันที่รีสอร์ท at Rice นะครับผม แต่หลุมนี้เป็นอีกหลุมหนึ่งที่สวยมากที่พักจริงๆที่สนามกอล์ฟนี่มีนะครับแต่พอดีเต็มนะครับมีสัมมนาเราก็เลยได้ไปพักที่รีสอร์ทแต่ก็บรรยากาศดีเหมือนกันเดี๋ยวไปเที่ยวชมที่เราไปพักกันครับผม ดี โอ้แรงยังเรือนะพี่ ของพี่นี่แรงเรือเยอะแยะเลยโอ้ตีไปเรือไปถึงรอยแล้วพี่ โอ้พี่นี่แข็งแรงมากเลย เดี๋ยววันนี้ผมเอาออกให้นะพี่นะ <laughs> พาไปวิ่งนะในคืนนี้ เดี๋ยวเรากลับไปพักผ่อน โอ้โหลูกนี้เต็มข้อ พรุ่งนี้บรรยากาศเช้าๆเรามาชมกัน อุณหภูมิเช้าๆน่าจะสร้างบรรยากาศให้เราเล่นได้สนุกขึ้นแน่ๆ แต่จะเป็นช่วงเวลาไหน สนามกอล์ฟ Royal Hill ก็สร้างความสุขให้กับนักกอล์ฟได้ครับผมนี่คือสวรรค์นักกอล์ฟอย่างแท้จริง Royal Hill ยินดีต้อนรับสู่ At Light Resort นะครับที่นี่เป็นห้องขนาด2เตียงเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันครับเดี๋ยวปิดประตูก่อน นะฮะเป็นรีสอร์ทขนาดใหญ่มากเลยแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติมากๆเหมือนกับ มีห้องมีบ้านหลายๆหลังมาอยู่ท่ามกลาง ป่า และที่สำคัญมีสระว่ายน้ำด้วย อันนี้ที่เพลงขับกล่อมอยู่นี่ไม่ใช่นักดนตรีประจำรีสอร์ทนะครับเป็นแขกผู้มาพักที่นี่นะครับแล้วก็มี กิจกรรมนั่งเล่นนั่งดื่มนั่งคุย มีหลายห้องให้เลือก ก็อยู่ห่างจากสนาม อยู่ห่างจาก Royal Hill ประมาณสัก 4 กิโลแค่นั้นเองครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ แต่อีกหนึ่งทางเลือกที่แบบ โชคดีมากเลยขับผ่านมาเห็นชื่อร้านอาหารว่า ครัวลุงตั้งหรือไงเนี่ยอ๋อครัวลุงกั้งนะครับ ที่เขามีป้ายอยู่เขียนไว้ว่าถ้าไม่แน่จริงเนี่ยไม่มาเปิดร้านอยู่ในซอยลึกลับขนาดนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วรีสอร์ทที่แอดไลท์เนี่ยก็ไม่ได้ห่างจากถนนใหญ่มากนะประมาณสัก 400-500 เมตรนะครับ เข้ามาก็จะมีแบบที่พักเยอะแยะให้เลือก แต่เลือกที่นี่เพราะว่า พยายามจะดูแล ลูกเพจสมาชิกที่เข้ามาร่วมในกิจกรรมตีกอล์ฟกับลุงอ่ำเนี่ยครับในรุ่นที่ 4 แล้วก็รุ่นที่ 5 ให้ดีที่สุด เราก็กลัวว่า จะไม่ดีจะไม่ได้รับความรู้สึกที่สนุกสนานเพลิดเพลินกับการที่มาเล่นกอล์ฟกับลุงอ่ำอะไรเงี้ยครับแต่วันนี้ก็ผ่านพ้นไปในกิจกรรมตอนที่เล่นกอล์ฟก็สนุกสนานกันดี ทุกคนก็มีความสุขกับความยากลำบากในการเล่นกอล์ฟ แต่ก็มีความสุขกับบรรยากาศของสนามกอล์ฟที่โอบล้อมไปด้วยขุนเขาของ Royal Hill นะครับ โดยเฉพาะที่พักเนี่ย ก็ถือโอกาสเลือกที่ดีที่สุดในย่านนี้ที่ละแวกใกล้ที่สุดของสนามกอล์ฟ Royal Hill มาให้นะครับ ที่แอดไลท์มีโอกาสก็แวะมาเยี่ยมเยียนมาอุดหนุนมาใช้บริการกันได้ แต่เดี๋ยวอาบน้ำอาบท่าให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปครัวลุงกั้ง เมนูนี่จัดเต็มมากๆเลยนะครับ บรรยากาศดีทีเดียวเลยครับที่แอดไลท์นะครับผมตอนกลางคืนก็เงียบดีสงบดีเหมาะแก่การพักผ่อนนะครับ แต่ก่อนจะไปพักผ่อนไปครัวลุงกั้งกับลุงก่อนเขาบอกว่าร้านเนี้ย เข้ามาไม่ผิดหวังสอบถามทางผู้รู้ ทาง ผู้จัดการส่วนตัวของผมแล้วบอกว่าร้านนี้เข้าไปได้เลย รสชาติจะเด็ดขนาดไหนรีบไปเลยครับ มาครับพี่เมนูเพียบมาเลยพี่ร้านนี้ครัวลุงกั้งเขาบอกว่าไม่แน่จริง ไม่อยู่ในซอย ออกจากแอดไลท์มาแล้วก็มีเลี้ยวขวาหักศอกเลยพี่ หักงอข้อศอกเลยครับ แล้วก็เข้ามาอีกนิดเดียวครับ100 เมตรถึงแล้ว ครัวลุงกั้งยำปลาคังครับผมเมนูแรกที่มา โอ้ยสมคำล่ำลือมาก ใครมีท่านผู้จัดการผมชื่อพี่ปอครับปอปอบอกว่าร้านนี้ไม่ผิดหวัง โอ้โห ต้มยำปลาคังมาที่นี่สั่ง ผัดชาปลากระพงครับผม โอ้โห จัดทุกดอก ขอบอกเลยว่าจัด อันนี้สุด ส้มตำสีอย่างนี้ เรียกว่าข้นคลัก นี่ไก่คั่วเกลือ ลืมไม่ได้ ลืมไม่ลง
พี่ครับกินก่อนพี่กินข้าวก่อนกินข้าวกินอะไร
ดีไหมครับ ทอดมันสดนะพี่นะ โอเค เย้ ทุกคนมีความสุขนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ขอให้มีความสุขนะครับทานให้อร่อยครับโคลุงกั้ง อาหารเช้ารอเราอยู่ครับ และที่นี่ก็เป็นรีสอร์ทอีกที่หนึ่งที่ใกล้สนามกอล์ฟนะครับ At Light นะครับผมหมูบรรยากาศดีมากเลยในเช้านี้ในช่วงฤดูที่ เรียกว่าเป็นฤดูแห่งการเล่นกอล์ฟที่ดีที่สุดนะครับ โดยเฉพาะเล่นกอล์ฟที่ไหนที่มันอยู่ใกล้กับธรรมชาติมากๆ อย่างเช่นภูเขาอย่างเงี้ยมันก็จะมีความเย็นมากกว่าปกติอย่างในเมืองอะไรเงี้ยนครนายกไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ ช่วยบรรเทาได้สำหรับสนามภูเขาอย่างนี้บรรยากาศอย่างนี้แล้วก็ อุณหภูมิอย่างนี้ที่ Royal Hill เช้านี้น่าจะสนุกดี แต่ขอ ทานอาหารเช้ากันก่อนครับ เช้านี้ทุกคนยังมีความสุขกับการที่ได้รวมกันอยู่กับกิจกรรมตีกอล์ฟกับลุงอ่ำนะครับผม ทุกคนมีความสุขกันมาก จริงๆนะ มันเป็นเรื่องที่น่าประหลาดมากสำหรับคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน และมารู้จักกันเพราะกีฬากอล์ฟแล้วก็เชื่อมต่อกันได้แบบน่ารักมากเลยอ่ะเหมือนแบบใครมีนิสัยอะไรมันเหมือนกันอ่ะวันนี้ดีมากเลยครับ ทุกคน happy นอนหลับพักผ่อนที่นี่ดี ก็เป็นกิจกรรมที่ ตอบสนองตัวเองนะครับ ที่ได้ออกมาเล่นกอล์ฟด้วย แล้วก็ยิ่งได้มีโอกาสได้เล่นกอล์ฟกับเพื่อนใหม่ๆนะฮะอันนี้ขอย้ำเลย เพื่อนเก่าๆเราก็ดี แต่บางทีเขาก็ไม่ว่าง เราก็เลยต้องหาเพื่อนใหม่กันบ้าง กับกิจกรรมตีกอล์ฟกับลุงอ่ำนะครับ รุ่นต่อไปน่าจะเล่นกันที่สนามกอล์ฟฟินิกส์ครับ กินนอนเที่ยวบันเทิงด้วยกัน 2 วัน 1 คืน เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบในลำดับต่อไปนะจ๊ะ ตอนนี้ติดต่อสนามได้เรียบร้อยแล้วครับผม โอเค เดี๋ยวเราทานข้าวทานอะไรเสร็จแล้ว ไปสนุกกันต่อกับกิจกรรมตีกอล์ฟกับลุงอ่ำรุ่น 4 รุ่น 5 เย้เพราะลมนะครับในช่วงเช้านี้ลมแรงเลยทีเดียวนะครับ แต่ไม่เป็นไร วันนี้เล่นกันกับรุ่นที่ 5 ซึ่งก็เป็นการรวมรุ่นที่ 4 เนื่องจากเมื่อวานนี้ที่ร้านครัวลุงกั้งมีความเห็นไม่ตรงกัน มันเลยมีความท้าทายเกิดขึ้นครับผมในวันนี้ มาดูคู่กรณีท่านแรกก่อนพี่ป้าย พี่ฝ้ายเนี่ยพี่ฝ้ายทำอะไรอยู่ครับตอนนี้หมายถึงธุรกิจการงาน
ทำรับสร้างเครื่องจักรดีไซน์สร้างเครื่องจักรที่เกี่ยวกับงาน coating ทุกประเภท
รับออกแบบ
coating งานชุบ
สร้างเครื่องจักร โอ้นี่ผมพี่ฝ้ายวันนี้จะมีคู่กรณีครับผมพี่กันครับผมพี่กันนะครับพี่กันนี่คือผู้ห้าวหาญมากสำหรับการที่มาเล่นกอล์ฟกับลุงอาบนีจากเมื่อคืนที่คุยกันแล้วแบบไม่ค่อยมีอะไรไม่ค่อยลงรอยกันกับใครบางคน เดี๋ยวจะแนะนำกันอีกทีแต่ตอนนี้แนะนำธุรกิจส่วนตัวก่อนครับพี่กัน
ทำธุรกิจ ขายวัสดุก่อสร้างแล้วก็โรงหล่อ
โรงหล่อ
หล่อไม่ใช่โรงสวยนะโรงหล่อ
พ่อ โรงหล่อ
เนี่ยหล่อประมาณนี้
อะไร อีกท่านหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาท่านนี้ก่อนท่านนี้เป็นเพื่อนของคู่กรณีของพี่กันนะครับพี่คิวรุ่น1และพี่คิวรุ่น 4 พี่ก๊อฟนะครับพี่ก๊อฟนะครับพี่ก๊อฟเป็น
รถโรงพยาบาลเบอร์อะไรเรียก
เป็นฐานอากาศครับ
ทหารอากาศอยู่เมื่อคืนนี้คุยกันกระหนุงกระหนิง ทำอะไรกันอยู่อ่ะคุณทำอะไรกันบ้างอ๋อผมทำ
ผมทำนำเข้าอะไรไฮดรอลิกพี่ฝ้ายเขาทำเครื่องจักรผมก็เลยแบบว่าเอ้ยเหมือน business matching กันอะไรอย่างเงี้ย
เขาอยากทำเครื่องเดี๋ยวเราจะไปคัด
ใช่อยากทำเครื่อง
ดัดงอเหล็กให้เขา
โอ้ยดีจังเลย
ถ้าตีกันแล้วแบบไม่ลงตัวเราก็ดัดไม้เข้าไปด้วยเลย
เอาเดี๋ยวพี่จะมาเดี๋ยวแย่อยู่
ดัดไม้ เอาขอโทษลูกค้าลืมไป
พี่โดทำอะไรอยู่บ้าง
ตอนนี้ทำรับเหมาครับ
รับเหมาอะไรครับพี่
วางท่อประปาครับ
วางท่อประปาบ้านสบายจะหมู่บ้านเลยดิอย่างนี้ระดับ
ประปานครหลวงเลยครับ
นครหลวงเลยอันนี้น่าคบกับใครดีอะ คบกับใครดีอะปูอันนี้พี่กันนี่ไง
ผมกับพี่กันนะขายวัสดุ
ขายวัสดุ เอาลุกขึ้นมาเร็วหน้ามืดไม่ถามจริง
ต้องการสติกเกอร์แปะท่อไหมครับ
ลุกเลย
โทนี่ว่าไงนะซื้ออะไรบอกได้เบอร์โทรอยู่ข้างล่างเบอร์โทรอยู่ข้างล่าง
นี่นะครับสนุกสนานครับตีกอล์ฟกับลุงอ่ำนะครับมาเจอกันแล้วก็ใครทำธุรกิจอะไรก็มา matching กันนะครับผมอ้าววันนี้ รู้จักกันแล้ว ก็เล่นกอล์ฟกันส่วนความสัมพันธ์จะบาดหมางกันหลังจากนี้หรือเปล่าก็เป็นเรื่องของ เกมกีฬาแล้วกันครับผมอ้าวมาตีกอล์ฟกับลุงอ่ำ วันนี้ไม่เหมือนวันวาน พอมันมีอะไรขึ้นมาหน่อยเขาก็ตีพี่กันเขาก็เล่น นี่โอ้ ยอดเยี่ยมเลย
เย็ดแค่
โอ้ โหเอาจริงแล้ว
เย็ดแค่สุดข้อเลย
สุดข้อเลยแค่สวิงลงก็
มีคนหนาวแล้ว
ได้ยินเสียงฟูฟับแล้วพี่กันครับ โอ้โห สุดอ่ะ
พี่ผมโอนเลยได้ไหม
ข้ามไปเลยอ่ะเห็นหรือยังเขาหรือเรา
พี่ครับไอ้เหี้ยก้าวหลุมชิ่งเลยนะ ก้าวหลุมชิ่งเลย
เยี่ยมโอ้โหแต่ละท่าน ไส้แตกครับวันนี้ อาจจะต้องมี
กูทำอะไรลงไปวะเนี่ย
ใครหลั่งน้ำตากันก็ได้ในวันนี้ อาจารย์ครับ สู้นะสู้ครับไป
ใจคอไม่ค่อยดีครับ
สู้ครับ อ่อนแล้ว อ่อนแล้วจ้าเอาได้พัดจ้าพี่ ถึงไหมจ้าถึงไหมจ้า ถึงไหมจ้าอ้าวสั้นไปหน่อยนึงไม่เป็นไรลูกอาจจะอยู่แต่รับยาว โอ้โหน้ำหนักอย่างเดียว น้ำหนักอย่างเดียวถึงธงโอเคได้พัดค่ะ เอาละ พี่กันโบกี้ไปแล้ว save โบกี้เมื่อกี้สวยงามมาก ลูกนี้พี่ก๊อฟ ต้องลงให้ได้พาเพื่อขึ้นนำก่อน โอ้โห ปาดไปนิดเดียว โอ้โห ดีโอ้โหนี่ดี นี่เรนโบว์เยี่ยมโอ้โห เป็นไรปากขาเบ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 าไอ้ทิศ โอ้เยี่ยมมากครับน้องฝ้าย โอ้โหน้องนี่
ว่าไร้ความปราณี
ไอ้ที่ว่าเรียนออกแบบทำอะไรมานี่มันแท้หรือเปล่านี่ ดูจากทรงแล้วนี่น่าจะไปคัด LPGA จริงๆเลยนี่สองคนนี่อันตราย โอ้โห บิดกันมันมาก ผมไม่เชื่อว่าพี่ไม่ได้นอนเต็ม
ร้องไห้ ฉันระบายออกจากหัวใจ
เข้าท่าเข้าท่า โอเคได้พัดเบาเบาโอเค
พี่ทำอะไรหายก็พี่ทำอะไรหาย
ทำลูกกอล์ฟหายครับ
อ๋อนึกว่าหอกหายพี่หา
หาหอก คนนั้น พี่กันบอกหาหอก
ของพี่ก๊อฟเหรอคะ
ของพี่คิวครับ
นักกอล์ฟกรมป่าไม้ครับ
โอ้โหขนาดวางแผนมาซะอย่างดีครับหลุม signature hole ของสนามกอล์ฟ Royal Hill ครับ ออกมาด้วยเหล็ก4ตีวางอยู่ประมาณสัก200หลาตีข้ามน้ำมาอีก200หลา นะครับ แต่มันดันติดกิ่งนี้สิ เนี่ย นะ ต้นนู้นไม่มีปัญหาแต่มีปัญหากับต้นนี้ อ่ะมาลองดูสิจ๊ะ ใช่ลูกเราไหมเนี่ยดูก่อนเอ้าใช่นี่ค่ะนี่ โอ้ my god นี่ค่ะ ซ้ายของธง หลับหูหลับตาตีเลยเนี่ย Royal Hill เฮ้ย
เย็ดเป็ด
เอาท่าไว้พี่วิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไป หลุมสุดท้ายแล้วเขาจะมีความละเมียดมากครับ เข้าไหมเข้าไหมโอ้โห โดน โอ้ โอ้โห โอ้โห เจ็บมากเจ็บน้อยก็ร้องมันออกมา อ่ะกลับแล้วมาเลย ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่คิวนะครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณที่
อาบน้ำแล้วก็ขอ
มากครับผม สนุกมากครับทั้งสองรุ่นเลยรุ่น4รุ่น5เสร็จสิ้นไปแล้วที่สนามกอล์ฟ Royal Hill รุ่นต่อไปเกิดขึ้นวันไหนที่ไหนสนามกอล์ฟอะไรติดตามทางเพจของ Oh My Golf ครับขอบคุณนะครับสนุกจังเลยเล่นกอล์ฟกันให้สนุกนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับตีกอล์ฟกับลุงอ่ำรุ่น4รุ่น5ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนครับแล้วเดี๋ยวเรานัดกันอีกนะครับว่ามาตีกอล์ฟเมื่อไหร่ขอบคุณมากๆรีบกลับไปธุระต่อก่อนนะครับเดินทางอย่างปลอดภัยทุกๆท่านเลยนะครับขับรถดีๆนะ